เรื่องที่เรานี่มันเกิดขึ้นในหมทลัยแห่งหนึ่งนะในอเมริกาวันหนึ่งอาจารย์ก็เขียนโจทย์นะขึ้นกระดานให้นักศึกษาหาคำตอบโจทย์นี้ก็เกี่ยวข้องกับนโปลเรียนนะนัปเรียนนี่เป็นจกกักรพ,พรรดิฝรั่งเศสเมื่อ200ปีที่แล้วซึ่งเคยกรีธาทัพเนี่ยไป ถึงประเทศรัศเสเซียซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาวหิมะก็ตกอย่างหนักนะโจก็มีอยู่ว่าเนี่ยนัปเลียเนี่ยให้กองทัพของตัวเนี่ยกรีธาทัพระยะทางเป็นพันพันกิโลย่ำหิมะไปจนถึงรัเสเซียโดยใส่ รองเท้าบางๆรนะองเท้าหนังบางๆถามว่าทำไมถึงทำเช่นนั้นได้นะอะไรทำให้นโปลิเนี่ยสามารถกรีธาทัพโดยที่นักรบเนี่ยนะสวมรองเท้าบางๆเนี่ยไปจนถึงรัเสเซียนะทางที่หิมานี่ก็มีเป็นระยะทางเป็นพันๆกิโลเมตร นักศึกษานี่ก็พยายามหาคำตอบนะบางคนก็ใช้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะว่าความกดดันนะที่มันไม่สม่ำเสมอก็อาจจะทำให้อากาศนะมันไม่หนาวมากนะบางคนก็อธิบายว่าเป็นเพราะความมุ่งมั่นนะของทหารนะที่ คิดถึงประเทศชาตินะมากกว่าความทุกข์ความเดือดร้อนของตัวแต่ละคนก็พยายามสรรหาคำตอบนะตามความรู้ตามมุมมองของตัวก็ใช้เวลาอยู่นานนะเพราะว่าอาจารย์ให้เวลาไปวันหนึ่งนะเพื่อจะหาคำตอบพอนักศึกษาแต่ละคนนะเขียนคำตอบส่งอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยที่จริงเนี่ยพวกคุณไม่น่าจะเสียเวลามากนะเพราะว่าถ้าใช้สามัญสำนึกเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะใส่รองเท้าบางๆเนี่ยย่ำหิมเะเป็นระยะทางพันเป็นพัน,พ,นพันกิโลเมตรเนี่ยนะไปถึงรัเสเซียเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะถ้าพวกคุณเนี่ยใช้สามัญสำนึกนะก็จะรู้ว่ามัน เป็นโจทย์ทีนะ่ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้นักศึกษาก็นัา่งงายไปตามๆกันแต่ก็คงได้บทเรียนนะว่าคำถามเนี่ยหรือโจทย์เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ความจริงเสมอไปคนเราเนี่ยต้องรู้จักนะตั้งคำถามกลับ ไปที่โจทย์ด้วย่ามันจริงหรือมันเป็นไปได้หรืออาจารย์ต้องการบอกให้นักศึกษาเนี่ยรู้จักใช้สามัญสำนึกมั่งนะอย่าว่าอย่าเอาแต่ใช้หัวสมองแบบทื่อๆนะเพราะว่าโจทย์ที่ให้มาบางทีมันก็เป็นโจทย์ที่ผิดนะเรามาคิดว่าโจทย์เนี่ยที่อาจารย์ให้เนี่ยมันถูกนะในโรงเรียนในหมาหาวิทยาลัยเป็นอย่างนั้นนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยโจทย์ที่เราได้มา บางทีมันเป็นโจทย์ที่ผิดนะถ้าเราหลงเชื่อนะเราก็อาจจะไม่ใช่แค่เสียเวลานะอาจจะเสียเงินเสียทองหรือว่าเสียผู้เสียคนก็ได้หลายคนเนี่ยถามว่าทำไมเชื่อแล้วก็เสียยงให้กับชายลูกโซ่นะหรือว่าโดนหลอกเสียเงินไปเป็นจำนวนมากคนที่เขาเป็นเจ้าของ ชาลูกโซ่เขาก็พยายามพูดเชิญชวนโน้มน้าวว่านะถ้าเอาเงินมานะลงแชร์กับเขาแล้วเนี่ยจะได้ผลตอบแทนมากมายคือถ้าใช้สามัญสำนึกสักหน่อยนะก็จะรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้นะแต่จะเป็นเพราะความโลภก,ก็ได้นะหรือว่าเป็นเพราะความไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะความศรัทธานในผู้พูดว่าเป็นเป็นคนรู้จักกันนะก็เลยโดนเขาหลอกไปนะและเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่เสมอเสมอคือถ้าคนเราเนี่ยนะลองใช้สามัญสำนึกสักหน่อยเนี่ยมันก็จะรู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ยมันไม่น่าจะจริงอะ่นะเดี๋ยวนี้มันมีข่าวลือข่าวลวงมากมาย นะทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเกี่ยวเรื่องเศษรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพคนก็เชื่อเพียงเพราะว่าคนที่ส่งข้อความมาหรือคนที่แชร์มานะเป็นคนรู้จักเดีย๋ยวนี้มันมีข่าวลือข่าวลวงเยอะแยะไปหมดซึ่งพอเราเชื่อเนี่ยมันก็เกิดปัญหาบางทีถ้าใช้สามัญสำนึกสักหน่อยก็จะรู้ว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้สามัญสำนึกกันลว อาจจะเป็นเพราะมีอคติส่วนตัวหรือเป็นเพราะว่าเชื่อง่ายก็ได้บางทีเราก็เชื่อเพราะศรัทธานะคนที่ส่งข้อความมาคนที่บอกนี่เป็นคนที่เราไว้ใจนะแต่ก็อาจจะไม่ได้คิดว่าเขาเองก็โดนหลอกเหมือนกันนะหรือบางทีอาจจะมีความผิดพลาดเอาคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะไม่ใช่ว่าจะเชื่ออะไรง่ายๆนะ แม้คนที่มาพูดต่อหน้าเขาเนี่ยนะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามนะในสมัยพุทธกาลนี่มีนะมีโยมมีอุบาสกคนหนึ่งนะได้ฟังธรรมจากุทธเจ้าเรียกว่าสนทนาธรรมกันดีกว่านะุทธเจ้านี่ก็มามาสนทนาด้วยแล้วก็ทําให้อุบาสกคนนี้เนี่ยนะได้เข้าใจเลยนะว่าขันธท่านเนี่ยมัน มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเข้าใจจกนกระทั่งบรรลุธ,ธรรมเป็นพระโสดาบันเลยนะหลังจากที่พระเจ้าเนี่ยเสด็จกลับไปไม่นานเนี่ยมานะมาเนี่ยมันเห็นเหตุการณ์มันก็เข้ามาสวมรอยมานี่มีความสามารถหลายอย่างนะั้นแล้วก็ความฉลาดด้วยก็แปลงการเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็มหาอุบาสกคนเนี้ย เราบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไปนะเรื่องขันห้าว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนน่นนะพูดผิดนะมันมีขันห้าบางอย่างที่เป็นตัวเป็นตนนะถ้าเป็นเราเนี่ยนะเจอพระพุทธเจ้ามาพูดอย่างนี้เนะี่ยจะเชื่อไหมก็คงเชื่อนะว่าเออพุะเจา้านี่นะมาแก้มาแก้ไขข้อความนะว่าพูดผิดเมื่อสักครู่ แต่อุบาสกคนนี้แกมีปัญญาน่าจะศรัทธาในพระเจ้านะแต่ก็มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะพระเจ้านี่ไม่น่าพูดอย่างนี้นะเมื่อกี้พูดอย่างหนึ่งตอนนี้มาพูดอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้าก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ้คนที่อยู่ข้างหน้าล้วนี่เป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าสงสัยจะเป็นมารแล้วมั้งนะพอพูดว่าท่านคือมารใช่ไหมเนี่ยมาน,นี่มันยอมแพ้เลยนะ ยอมนะเพราะว่ามานในจุดอ่อนคือการถูกรู้ทันนะอันนี้คุณคุณสมบัติคล้ายๆกับอารมณ์อกุศลหรือกิเลสทั้งหลายนะที่มันกลัวถูกรู้ถูกเห็นมานี่พอมีคนทักว่าท่านคือมานใช่ไหมนี่ยอมเลยนะยอมยอมแพ้ก็เปิดเผยตัวเองว่าใช่แล้วเป็นมานไม่ใช่พระเจ้าหรอกนะอันนี้เป็นคุณลักษณะของอุบาสกนะ ของชาวพุทธเนี่ยคือไม่เชื่อง่ายนะแม้คนที่มาพูดเนี่ยนะดูเหมือนจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามนะแต่ว่าถ้าสิ่งที่พูดเนี่ยมันมันทำแม่งทำแม่งนะแล้วก็ไม่ไม่สอดคล้องความเป็นจริงนะก็ไม่เชื่อนะอันนี้เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ศรัทธาจนงมงายนะยังรู้จักใช้ปัญญานะแล้วก็อาจจะใช้สามัญสำนึก ในระดับหนึ่งด้วยพวกเราเนี่ยนะ,ะบางทีนะมันก็ต้องต้องเจอโจทย์อย่างอาจารย์คนนี้บ้างนะถึงจะได้เข้าใจว่าในความเป็นจริงเนี่ยโจทย์เนี่ยในห้องเรียนกับในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้โจทย์ในชีวิตจริงมันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนกับในห้องเรียนนะบางทีมันก็หลอกเหมือนกันนะแล้วถ้าเรา ไม่ฉลาดนะไม่ใช่สามัญสำนึกเราก็เชื่อง่ายๆเอาครูบาอาจารย์เนี่ยนะเขาจะรู้จักนะให้โจทย์กับเรานะซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ทำให้เรา,าได้ปัญญาแต่มันอาจจะไม่ใช่โจทย์ตรงๆซื่อๆก็ได้มีโค้ดนะโค้ดทีมบาสเกตทีมวอลเล่บอลนะ วอลเล์บอลหญิงของไทยเนี่ยพวกเราคงทราบดีนะทีมวอลเล์บอลหญิงทีมชาติของไทยเราเนี่ยสร้างชื่อมากนะแล้วมีความสามารถเนี่ยติดอันดับโลกเพราะได้โค้ชที่เก่งนะแล้วก็บางครั้งเนี่ยโค้ชก็ให้นักกีฬาเนี่ยแข่งกันเองคล้ายๆเป็นทีม A ทีมบะนะแข่งกันเองบางทีก็ไปเชิญ ไปเชิญทีมอื่นมาแข่งกับทีมชาติแล้วโค้ดเนี่ยเป็นกรรมการแล้วก็บางครั้งเนี่ยโค้ดเนี่ยนะก็จะตัดสินผิดพลาดเป็นกรรมการนะตัดสินผิดพลาดเช่นบางทีทีมผู้ต่อสู้เนี่ยฟาวโค้ดก็บอกว่าไม่ฟาวบางทีก็ไปตัดสินว่าทีมชาติเนี่ยฟาวทางหน้าที่ก็ไม่ได้ฟาวอะไรบางทีทีมผู้แข่งเนี่ยเขาตีลูกนะ ออกเส้นไปโค้ชก็บอกว่าได้คะแนนนะฝ่ายตรงข้ามได้คะแนนนะักกีฬาทีมชาติก็ไม่พอใจนะฮึดฮัตมาทำไมโค้ดเนี่ยทำไมไม่เป็นธรรมนะตัดสินไม่เป็นธรรมตัดสินผิดพลาดโวยใส่โค้ดนะหลังจากที่เลิกหลังจากที่แข่งเสร็จโค้ชก็จะบอกว่าที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะฝึก นักนักนักีฬาของตัวนะให้รู้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตจริงนะเกมกีฬาเป็นอย่างนี้แหละคือบางทีกรรมการก็ตัดสินผิดบางทีกรรมการก็ไม่เป็นธรรมกับนักกีฬาและเราจะต้องรู้จักทําใจให้ถูกนะเวลาเจอกรรมการตัดสินแบบนี้หรือว่าเวลาเจอความไม่เป็นธรรมนะที่เกิดจากกรรมการมันไม่ใช่ว่าใน การแข่งกีฬานะทุกอย่างมันจะถูกต้องไปหมดมันมีความผิดพลาดมันมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรู้จักทำใจให้ได้เพราะถ้าเราทำใจไม่ได้เราก็จะงุดหงิดหัวเสียแล้วเราก็จะยิ่งตีผิดตีพลาดมากขึ้นนะโค้ชคนนี้เก่งนะไม่ใช่แค่สอนให้ให้ให้เล่นเก่งอย่างเดียวนะโค้ชที่เก่งเขาก็สอนให้เล่นเก่งนะให้มีแทคติกมีรู้จักแก้เกมรู้จักรกลุกรู้จักรับ แต่ที่เก่งกว่นั้นคือนะสอนให้นักกีฬาเนี่ยนะสามารถจะคุมอารมณ์ของตัวเองได้สามารถจะเข้าใจความเป็นจริงของเกมกีฬานะว่ามันไม่ได้ซื่อๆตรงๆนะมันมีผิดมีพลาดมันมีความไม่เป็นธรรมมันมีการโกงกันนะนะต้องรู้จักทําใจให้ได้นะไม่ใช่เก่งแต่ในเรื่องกีฬาในเรื่องอ แทคติกอย่างเดียวแต่ต้องเก่งในเรื่องของความจริงนะของเกมกีฬาจริงในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นนะก็คือว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะซื่อๆตรงๆนะบางทีมันก็มีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกับเรามีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับเรานะหลายคนทำใจไม่ได้เช่นเวลาเจ็บป่วยเนี่ยนะทั้งๆท,ที่ก็ทำความดีมานะทำบุญทำกุศลมามากมาย ศีลก็รักษาบุญก็ทำนะแต่ทำไมเจ็บป่วยนะบางทีไม่ได้ป่วยธรรมดาเป็นมะเร็งหลายคนทำใจไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องเป็นชั้นทำไมต้องเป็นชั้นไม่เป็นธรรมเลยมันไม่แฟร์เลยไอ้ยิ่งทำอย่างนี้นะยิ่งคิดแบบนี้มันยิ่งซ้ำเติมตัวเองยิ่งทำให้เป็นทุกข์มากขึ้นนะเพราะว่าจริงๆความยุติธรรมเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่เราสมมุติกันขึ้นมา ในความเป็นจริงนมันมันก็มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นธรรมอย่างที่เราสมมุติหรืออย่างที่เราตั้งกติก,กาแม้แต่ในเกมกีฬามันก็มันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะตามหนังสือนะความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยบางครั้งมันก็ดูเหมือนไม่มีเหตุไม่มีผลนะบางคนนี่ก็ทํางานหนักมานะตั้งแต่เป็นเด็กก็หาเชา้ากินค่ำต้องเรียนหนังสือต้องช่วยตัวเองนะ พอมีครอบครัวนะก็ต้องเลี้ยงลูกนะโดยพระผู้หญิงนี่ก็เลี้ยงลูกมาอย่างเรียกว่าแทบเลือดตากระเด็นนะลูกก็เยอะรายได้ก็น้อยนะก็สามารถที่จะหาเงินส่งเสียลูกจนเรียนจบหมหาวิทยาลัยนะบางคนก็เรียนเป็นถึงหมอนะพอลูกนี่นะโตมีอาชีพการงานที่มั่นคง ก็ถึงคราวที่ตัวเองจะสบายสักทีลำบากมาตั้งแต่เล็กนะแต่พออายุ50นะแทนที่จะได้เสพเสวยผลพวงจากความเพียรพยายามนะที่เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวมาเลี้ยงลูกจนโตจนเขามีหลักมีฐานที่มั่นคงบอกว่าป่วยนะบางทีก็พิการเป็นอมัอมาพาตบางทีก็เป็นมะเร็ง บางคนเนี่ยก็จะรู้สึกอมทำมามันไม่ยุติธรรมแบบนี้คนที่เป็นลูกก็จะเสียใจนะว่าแม่องตัวเองเนี่ยทำงานหนักมาทั้งชีวิตถึงเวลาบ้านปลายน่าจะมีความสุขต้องมาเป็นทุกข์แบบนี้อีกก็จะโวยวายตีโพยตีพายคร่งครวไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมมันไม่แฟร์เลยแต่ชื่อก็เป็นอย่างนี้แหละนะมันเป็นอย่างนี้บางทีมันก็ไม่สามารถจะ ดำเนินแบบเส้นตรงได้ทั้งๆที่เราก็รู้ว่นนะทาดีก็น่าจะได้ดีทําชั่วก็น่าจะได้ชั่วแต่ว่ามันก็มีเหตุปัจจัยหะายอ,ะอย่างที่มันไม่ทําให้ตรงไปตรงมาอย่างนั้นสิ่งที่เราจะต้องทาก็คือรู้จักวางใจว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วนะจะไปโวยวายตีโพยตีพายมันก็ซ้ําเติมตัวเองแต่ว่าไปแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราเอาแต่โวยวายตีโพยตีพายเราก็แย่ สิ่งที่ควรทำคือตั้งหลักว่าเออแล้วเราจะทำยังไงกับมันดีมันเมื่อคนที่เล่นไพ่นะบางคนเนี่ยจั่วทีไรนะั้นมันได้แต่ไพ่ไม่ดีไพ่ไพ่เลขต่ำๆได้สองมัง่งได้สามัม่งได้สี่มั่งนะคนที่เป็นนักเล่นไพ่นะที่เก่งๆเนี่ยนะเขาจะไม่เอาแต่โวยวายตีโพยตีพายว่าทำไมมันได้ไพ่บวยบวยแบบนี้นะแต่เขาจะคิดว่าเออทำยังไง จะใช้ไพ่ที่ที่อยู่ในมือเนี่ยแล้วก็เล่นให้มันดีที่สุดบางคนก็เล่นชนะนะทั้งที่ไพ่ในมือเนี่ยมันแย่กว่าไพ่ของคู่แข่งนะบางทีคู่แข่งหรือเพื่อนที่ที่เล่นด้วยนี่นะมีแจ็คแมมคิงนะมีเแต่ก็ยังแพ้นะยังแพ้คนที่มีไพ่ต่ำๆนะนะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้จักใช้ไพ่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์นะมันเหมือนกับแม่ครัวนะที่ บางทีก็ได้ได้เครื่องครัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยไม่ค่อยครบถ้วนวัตถุด,ดิบก็มีน้อยแต่ทําไมบางคนเนี่ยสามารถจะปรุงอาหารได้อร่อยอร่อยกว่าแม่ครัวที่เขามีเครื่องคราวครบบริบูรณ์นะมีวัตถุด,ดิบเพียบนะอันนี้เป็นเพราะาเขาเนี่ยแม่ครัวคนที่เขาได้ของมาน้อยเนี่ยเขาไม่มัวแต่บ่นนะว่าโอ้ยทำไม ฉันได้รับความเป็นธรรมทำไมฉันได้ของแค่นี้เ็าจะไม่มมวเสียเวลาบน่นแต่เขาจะพยายามนะเอาสิ่งที่มีอยู่ในมือนี่แหละนะมาใช้เกิดประโยชน์มากที่สุดเวลาเจ็บป่วยนะก็ไม่ได้เอาแต่ข้าครวญน,นะแต่ว่าหาประโยชน์จากความเจ็บป่วยว่าเออมันสอนอะไรเรานะนะความเจ็บป่วยเนี่ยบางทีมันก็สอนทำมาให้กับเราได้นะอันนี้ต้องรู้จักหาประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่นะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากการที่ยอมรับว่าเอออะไรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันป่วยการที่จะบ่นว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องนะั้นเนี่ยการที่โคดเนี่ยนะเขาโยนโจทย์ครูอาจารย์ที่เขาโยนโจทย์ที่มันผิดนะหรือว่าโคดเนี่ยที่ตัดสินไม่เป็นธรรมเนี่ยนะมันเป็นการสอนนะเป็นการให้บทเรียนชีวิตที่สำคัญซึ่งบางที มันไม่มีในโรงเรียนมันไม่มีในมหาวิทยาลัย layers. นะในชีวิตจริงเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเรียนมาเส้นตรงที่มันตรงจริงๆเนี่ยนะเราเห็นได้แต่ในวิชาเลขคณิตนะวิชาเลขาคณิตนี่เส้นตรงเดี่ยเลยแต่ในชีวิตจริงเนี่ยหาเส้นตรงยากวงกลมที่มันวงกลมแบบวงกลมที่ทําด้วยวงเวียนนะในชีวิตจริงเนี่ยในโลกกว้างเนี่ยมันไม่มีวงกลมขนาดนั้นนะ มันไม่มีวงกลมนะในธรรมชาติที่มันกลมดิกเลยเนี่ยนะไอ้กลมดิกเนี่ยมันมีอยู่แต่ในวิชา,ลคา,คาเลขคณิตนะในตำราเส้นตรงหรือว่าเส้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มันเป๊ะ,เป,ะเป๊ะเลยเนี่ยมันมีอยู่แต่ในหนังส,สืออยู่ในห้องเรียนแต่มันไม่มีในชีวิตจริงไม่มีในโลกกว้างนะธรรมชาตินี่มันไม่มีวงกลมที่กลมดิกหรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป๊ะเป๊นะ,ะอันนี้เราก็ต้องนะรู้จักนะ เรียนรู้ที่จะเข้าใจความจริงแล้วก็พร้อมที่จะรับมือกับโจทย์ต่างๆที่เข้ามานะโจทย์ที่ต้องใช้สามัญสำนึกไม่ใช่เชื่อตะพึตะพือ,พอหรือว่าโจทย์ที่มันสอนให้เราเนี่ยต้องรู้จักความเป็นจริงบางทีโจทย์เนี่ยมันถูกนะแต่ว่าเราเองอะนะที่ทำผิดก็มีนะหรือว่าเราเองเนี่ยไม่รู้จักนะไม่ทำไม่รู้จักทองข้าวข้าใจ มันมีโจทย์หนึ่งซึ่งพวกเราจะเคยได้ยินนะเด็กคนหนึ่งเนี่ยไปของเงินแม่อยากอยากจะไปซื้อขนมแม่ก็ให้เงิน20บาทเด็กได้เงินเด็กก็รีบไปที่ร้านขนมนะไปเลือกของมาเลือกขนมมาราคา5้าบาทซื้อขนม5บาทก็จ่ายเงิน เจ้าของร้านได้รับเงินเจ้าของร้านก็ทอนเงินมา5บาทเด็กรับเงิน5บาทใส่กระเป๋าแล้วเด็กก็รีบออกไปเลยถามว่าเราจะอธิบายโจทย์นี้อย่างไรนะนะหลายคนก็คิดไปก็คิดว่าเนะจ้าของร้านทอนผิดหรือเปล่านะเด็กก็รีบนะเจ้าของร้านทอน5บาทเด็กรีบเด็กก็ไปเลยนะ คว้าเงินเสร็จไปเลยแต่ถ้าตอบว่าโจทย์มันถูกอะ่ะนะเราจะอธิบายว่ายังไงหลายคนคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะคิดไม่ออกอที่คิดไม่ออกก็เพราะว่าไปนึกเอาว่าเด็กยื่นเงินยี่สิบาทให้เจ้าของร้านถ้ายื่นให้ยี่บาทก็ต้องคอมมาสิบห้าใช่ไหมแต่โจทย์ไม่ได้บอก ในความเป็นจริงคือก็คือเด็กเนี่ยยื่นสิบบาทให้ได้เงินยี่สบาทก็จริงใช่ไหมยี่สิบาทอยู่ในกระเป๋าแต่ยื่นสิบบาทให้ขนมราคาห้าบาทก็พ่อค้าก็ทอนมาห้าบาทก็ถูกแล้วนะแต่หลายคนเนี่ยนึกไม่ออกนะเพราะว่าในใจเนี่ยมันปรุงแต่งขึ้นมามีภาพขึ้นมาในใจว่าเด็กเนี่ยยื่นเงินยี่สิบบาทให้คนขาย แต่โจทย์ไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยนะโจทย์บอกเพียงแต่ว่ายื่นเงินให้นะอันนี้คือสิ่งที่เราปรุงขึ้นมาในใจนะแล้วมันก็ทําให้เราชะง,งักนะหรือว่าทําให้เราตอบไม่ถูกนะมันกลายเป็นติดตันเข้าไปเลยเพราะเราไปสร้างภาพขึ้นมาอีกในใจนะไปปรุงแต่งขึ้นมาอีกโจทย์หนึ่งนะ,อ,ะอันนี้ก็ดูเดือดหน่อยนะ พ่อกับลูกขับรถกลางดึกบอกว่าพอผ่านทางรถไฟเนี่ยด้วยความเร่งรีบก็ข้ามทางรถไฟเลยบอกว่ามันมีรถไฟเนี่ยพุ่งเข้ามาชนนะรถพังยับเยินพ่อนี่ตายคาที่ส่วนลูกเนี่ยนะอาการสาหัสนะ ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลทันทีนะต้องเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วนสัญญาแพทย์เนี่ยก็ถูกเรียกมากลางดึกสัญญาแพทย์คือหมอผ่าตัดเนี่ยพอมาเจอคนไข้เนี่ยปรากฏว่าตัวแข็งเลยนะพูดไม่ออกสักพักก็บอกว่า ่าไม่ได้เพราะคนไข้เป็นลูกฉันเราจะที่บายเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะบางคนก็บอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงหรือเปล่านะบางคนว่าผีหลอกไหมเนี่ยหรือว่าบางคนบอกว่าพ่อไม่ตายจริงหรอกนะบางคนคิดเป็นวันนะตอบไม่ได้พ่อแหละพ่อไปคิดว่าสัญญาแพทย์นี่เป็นผู้ชายนะสัญญาแพทย์เป็นผู้หญิงเป็นแม่ของเด็ก หลายคนเนี่ยตอบไม่ได้นะงงเอ้โจทย์ผิดหรือเปล่าเนี่ยนะโจทย์ไม่ผิดนะแต่เราอ่ะเราไปปรุงขึ้นมาเองว่าเนี่ยหมอผ่าตัดเป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแล้วเป็นแล้วลูกแล้วคนไข้เป็นลูกนะมันก็ขัดแย้งกันเองเพราะพ,พ่อตายไปแล้วนะพ่อของของคนไข้าตายไปแล้วเราบาักจะนึกภาพขึ้นมาว่าเนี่ยสัญญาแพทย์ต้องเป็นผู้ชายนะแต่ว่าเรา อา,อาจจะไม่ได้นึกเลยว่าผู้หญิงก็มนะีโจทย์มันถูกนะแต่เราตอบไม่ได้เพราะเราไปสร้างภาพในใจเรียกว่าคิดเกินโจทย์นะนะไปคิดเกินโจทย์ไปสร้างภาพเกินโจทย์แล้วเราก็ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะเวลาเราอ่านคาเวลา,เาได้ยินได้ฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ยบางทีก็พูดแค่หนึ่งนะ เราเติมเป็นสองนะเพราะว่าเราปรุงแต่งขึ้นมาเราชอบปรุงแต่งเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราได้ยินจากโจทย์ที่เราได้รับมันก็เลยทำให้เราตอบผิดนะหรือตอบไม่ได้แล้วเราทำาี้อยู่ตลอดเวลานะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเราไม่รู้จักสังเกตจิตใจตัวเองบ้างเนี่ยเราก็จะโดนไอ้ความคิดเนี่ย มันหลอกนะความคิดมันปรุงแต่งขึ้นมาจากประสบการณ์นะหรือจากการที่เราคิดเอาเองนะคิดเอาเองเนี่ยเราคิดบ่อยนะคิดเอาเองนะแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดให้เป็นความจริงแล้วเราก็เลยตอบโจทย์ผิดหรือตอบตอบไม่ถูกนะมัน <c oughs> มันดูจงตัวเองบ้างนะมันสังเกตนะ ดูใจของเราว่าใจเรามันคิดปรุงเกินไปหรือเปล่านะมันคิดคา,าดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงหรือเปล่านะมันเติมเอาเองไหมอันนี้แหละก็เป็นเรื่องของความคิดเรื่องจิตใจซึ่งถ้าเราไม่รู้ทันเนี่ยมันก็ทําให้เกิดปัญหาหลายอย่างนะนการที่เรากลับมาหมัน่นตามดูรู้ใจตัวเองว่าบางทีเราอาจจะ เชื่อง่ายไปบ้างละนะหรือว่าอะไรที่มันตรงกับอคติของเราเราก็เชื่อหรือว่าเรานะเป็นเพราะความโลภของเราเราก็ไม่รู้จักใช้สามัญสำนึกนะในการที่จะรับฟังรับรู้สิ่งต่างๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะที่มันน่าช่วยทำให้เราเนี่ยได้นะกลับมาเห็นความสำคัญของของการมารู้ทันจิตใจของเรา คำเดียวพพท่า่านีนะ,ะพระ